เออข่อยเขามาแล้วทีนึง ข่อยเขามาแล้วทีนึง เออข่อยได้ปั๊มแล้ว ข้าเจ้าสิปล่อยแว่นบ่เนี่ย
อะไรครับ
ข้าเจ้าสิปล่อยแว่นบ่ เอาไอ้ฟังฟังรู้เลยว่าข้าเจ้าสิปล่อยแว่นบ่
ปล่อยครับปล่อย
อ๋อปล่อยแว่นบ่ อ่ะก็โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel tutaxa happy biker นะครับวันนี้ กะอยู่กับข่อยเด้อครับมือเนี่ยข่อยว่าอีสานเนี่ยข่อยสิเอา แซดไปร้อยเนี่ยไปลงสนามเด้อครับมือเนี่ย กะ มือนี้ข่อยคือสิเว้าเป็นอีสานอย่างเดียวนะครับผมก็เอามาจอดเนี่ยสนามรัศมีของสิบสี่นะฮะ ข่อยก็สิเว้าอีสานนะเขาเจ้าคือสิบ่ตีข่อยดอกเนาะ อ่ามือนี่ข่อยเอาแซดแปดร้อยไปลงเด้อ เอาเป็นว่าข่อยเว้าอีสานอย่างเดียวมือนี่เอ้า หลังมีรถบ่หลังว่าง โอเค อันนี้ข่อยก็จอดเปลี่ยนการ์ดเด้อก็เลยจอดซื่อ เฮ้ยไปลงข่อยจะพาไป เขาจะบอกน้ำข่อยก็สิข่อยอย่างเดียวละข่อย เออข่อยเขามาแล้วทีนึง ข่อยเขามาแล้วทีนึง เออข่อยได้ปั๊มแล้ว ข่อยจอง ครับผม เดี๋ยวข่อยลงแว่นเลยว่ะข่อยไปน้องหวยเด้ โอ้ เขาเขาเปิดแข่งว่ะ โอ้ เดี๋ยวข่อยว่าน้ำไปเลยข่อยขอจอดจอดที่จอดนี่แหละ นี่ เดี๋ยวก็พาไปเบิ่ง เป็นอิหยังกับหยังแข่งกันบ่ล่ะบ่ฮู้คือกันเด้อ แม่งแบบเร็วอ่ะ โอ้โห แม่งยกออกตัวยกไปเลยว่ะ ไอ้ข้าเจ้าสิปล่อยแว่นบ่เนี่ย
อะไรนะครับ
ข้าเจ้าสิปล่อยแว่นบ่ เอาไอ้ฟังฟังรู้เลยว่าข้าเจ้าสิปล่อยแว่นบ่
ปล่อยครับปล่อย
เอาปล่อยยนบ่ อันนี้อันนี้เขาเปิดใน
ซ้อมซ้อม
อ๋อซ้อมออกตัว โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เขาเปิดแว้นแล้วนะ อ่า สายแว้นสายแว้น
แหวนอยู่ไหนแหวน
เราแว้นสักรอบแล้วก็กลับ
แหวนอ้าว หัวจังหวะนี้เลยแหวนมาเร็วไอ้โอ๊ตไอ้ติดไฟ
สายแว้นเข้าไปแว้น
ไว้ อย่าโดนกลวยนะที่มีกลวยนะไม่เซ็นเซอร์นะรับผิดชอบด้วยนะตัวละห้าพันนะพี่น้องนะ ตรงนี้มีกลวยนะหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยไม่ไหวยกแล้วมาวิ่งใหม่
มา
มาแล้วใส่แล้วเข้าไปเลยเร็ว เร็ว เร็ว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 ชั่วโมงแล้วแล้วเหรอ
เขาปล่อยครึ่งชั่วโมง
แล้วก็หัวจะชั่วโมงครึ่ง โอ้โห แล้วไงนี่แตกไปเลย
ไปแล้ว อยากลองแว้นหน่อย ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย โอ้ย อย่างมันนะครับ <laughs> โอ้ แหวนแหวน แล้วมันสายแว้นอยู่แล้ว อย่างมือ แว้นน้อยมากครับวันนี้แว้นน้อยชิบหายเลย เอาสักสักรอบสักรอบ กว่าจะได้แว้นแบบนี้นานๆที ไปแล้ว เอาไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป แม่ได้อยู่ในฝูงควัน ไปเลย โอ้ เราอยากใส่ เค อาร์ สักตั้ง ไปแล้ว มาใส่ เค อาร์ โอ้ย ไปแล้วโดนแล้ว โอ้ เน่มองหลังด้วย โอ้ อย่างมันอ่ะ โอ้โห นี่ มันมันดี ครึ่งชั่วโมง นี่ก็รอบแบบ สเตอร์แทบขาดอ่ะ โอ้โห โอเค โอ้โหดมควันเต็มๆ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย พอ หายเสี้ยนแล้ว โอ้โห เสียงอะไรวะสเตอร์สเตอร์ไปแล้วไปพอส่วนกลับบ้าน แน่ ขอสักรอบเลย โอ้ยไปกลับบ้านทุกคนพอใจแล้ว <laughs> โอเคขอบคุณมาก ค่อยสบายใจหน่อย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็หายเสี้ยนเป็นที่ เรียบร้อยแล้วทุกคนก็เราก็กลับบ้านกันดีกว่าก็ โอ้ยแค่นี้ก็สบายใจแล้ว
Gregetanku sungguh padamu, ingin cepat balas sakit hatiku. Ketulusan rasaku padamu, kau jadikan itu permainanmu.